เอามาเขย่าปั๊บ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 แล้วก็เอากลับไปถือ อ้าว เปิดปุ๊บพุ่งใส่หน้า เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Make Me Angry ทำยังไงก็ได้ให้ฉันโกรธนั่นเองนะครับ แม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้ใช้วิธีการต่างๆนะครับทำให้เจ้าตัวไม้ขีดนี่โกรธกันให้ได้นะครับผมแม่ฟังดูก็ไม่น่าจะเล่นยากนะครับผมแค่ทำให้คนโกรธมันจะไปยากอะไร ก่อนที่จะเริ่มเล่นก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับ กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่อาตินี่ในการคิดวิธีทำให้เจ้าพวกนี้นี่โกรธในวันนี้ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลย รูปแบบการเล่นจะเป็นยังไงเอ่ยอ๋อหอยเลเวลที่1ตัดตรงนี้ออก ว่าวไปแล้ว <laughs> เฮ้ยทำแบบนี้เพื่อปะโถเอ้ยด่านแรกนี่ง่ายดายจริงๆโอ้โหยกขึ้นยกลงงั้นเหรอเฮ้ยยังไงเอ่ยหรือว่าซูมเข้าไปหุ้ยใหญ่ขึ้นอ้าวปะโถเอ้ยยกไม่ไหววิธีการนี่แยบยลเหลือเกินตรงนี้นี่กำลังจูจุ๊บสวีทหวานแหววเดี๋ยวเราจะเอาแอปเปิลนี่หล่นใส่หัวดีไหมเอ่ยโป๊ะ อะไรเนี่ยใครทำอะไรวะเนี่ยปะโถเอ้ยแม่ขัดอารมณ์จริงๆอ๋อโหยคราวนี้นี่เราจะต้องทำอะไรกับเจ้าคนที่ฟังเพลงตรงนี้ดีเหมือนกับว่ากำลังเดินเล่นนะครับผมใส่หูฟังซะด้วยเฮ้ยเอาหูฟังลงน้ำโยนลงไปแล้วไม่ซื้อมาแพงด้วยปะโถเอ้ยโอ้โหผ่านอย่างง่ายดายคราวนี้นี่มีเจ้าแมวกับเจ้าหมานะครับกดออด ไม่เกิดอะไรขึ้นเจ้าแมว ปลุกให้ตื่นเจ้าหมาเฮ้ยปลุกหมานี่มันดุกว่าเยอะ <laughs> แม่บังอาจมาปลุกงั้นเหรอชอบเกมนี้ไหมเอ่ยถ้าชอบก็อย่าลืมไปให้คะแนนกันนะโอ้โหกำลังเล่นเกมอย่างสบายใจรู้และวิธีที่ทำให้เจ้านี่โกรธดึงปลั๊กคอมไปเลยละกันนี่เปิดตู้งั้นเหรอไม่ใช่เลื่อนออกแล้วก็แบบนี้ดึงออก <laughs> เฮ้ยใครชักปลั๊กวะเนี่ยปะโถเอ้ยเซฟหายหมดโอ้โห เป็นบ้านที่กำลังจะพังงั้นเหรอหรือว่าจะซ่อมแซมก็ไม่รู้กำลังปีนบันไดแบบนี้นี่ห้ามแกล้งนะครับผมไม่งั้นนี่เขย่าล่วงได้เอ้ยอ้าวโอ้โหก้นกระแทก <laughs> ก้นกบแตกพอดีแบบนี้เฮ้ยเจอใครไม่รู้มีอาวุธขาสั่นไปหมดเลยมีถังขยะเอามาครอบงั้นเหรอ ดูซิเดี๋ยวก่อนหรือว่าหยิบไม้มาให้เจ้านี่เอาไม้ไปทิ้งเอ้า ฉันสู้ได้แล้ว <laughs> แม่บังอาจทำให้โมโหโอ้โหกินไอติมอยู่ในสวนสาธารณะเราจะต้องให้ฝนตกหรือเปล่าเอ่ยอ๋อไม่ใช่แดดส่องละลายหมดโอ้โห อยู่ๆก็แดดแรงเลเวล10กันแล้วกำลังทาสีครับผมแม่เป็นการทาสีเหลืองแต่ว่าเดี๋ยวเราจะแอบเปลี่ยนสีครับผมให้มันเป็นแบบนี้เฮ้ยอะไรเนี่ยใครมาเปลี่ยนสีงานหยาบเลยครับคราวนี้กำลังอุนจิอยู่ตอนนี้กระดาษทิชชู่ก็เหลือเฟือเดี๋ยวเราจะดึงให้หมดแผ่น <laughs> เฮ้ยแล้วจะเช็ดตูดยังไงโอ้โห ต้องเอาจากพื้นนะครับค่อนข้างจะสกรปรก มีการกินอะไรเอ่ยน่าจะเป็นมันฝรั่งกับมายองเนสถ้าแบบนี้นี่อร่อยอร่อยแต่ว่าถ้าใส่พริก กินเข้าไปนี่อ้าวเผ็ดเหลือเกินโอ้โหเทเยอะขนาดนี้นี่แกยังจะกินอีกนะมองไม่เห็นงั้นล่ะโอ้โหผลงานศิลปะที่สวยงามมีแต่คนประทับใจเดี๋ยวเราจะต้องยังไงดีเอาพู่กันไปจุ่มสีได้ไหมเอ่ยเดี๋ยวก่อนมีอีกอันนึง จุ่มเรียบร้อยละเลงไปเลยเฮ้ย <laughs> แม่แกวาดอะไรของแกวะเนี่ยโอ้โห มีแม่ลูกคู่หนึ่งลูกกำลังถือลูกโป่งแล้วคนนี้นี่ทำไมทำหน้าแบบนี้เจาะให้แตกไปเลยหมดเลยโป๊ะมาไป <laughs> ไม่โอ้โหลูกโป่งของหนูโดนแม่ดุเลยครับร้องไห้แค่นี้ไม่น่าแกล้งเด็กคนนี้เลยจริงๆโอ้โหกำลังทำอาหารครับผมดูจากในกระทะนี่น่าจะเป็นไข่เจียวเดี๋ยวเราจะเร่งไฟนะครับเพื่อให้อาหารนี่ไหม้ไปเลยครับผมต้องแบบไหนเอ่ยปรับระดับไฟอ้าวโอ้โหแย่แล้วกินไม่ได้แกล้งคนมาเยอะเหลือเกินตอนนี้น่าจะเป็นเวลาตอน6 โมงเช้านะครับหรือเที่ยงคืนก็ไม่รู้เอาน้ำมาปลุกดีกว่านี่แบบนี้ ชาตื่นไหมล่ะเฮ้ยใครทำแบบนี้วะถ้าอยู่คนเดียวนี่ผีหลอกแน่นอน <laughs> โอ้โหอาบน้ำครับผมปิดม่านได้ไหมเดี๋ยวก่อนนี่ถ้าปิดแบบนี้นี่มีความเป็นส่วนตัวถ้าเปิดอะแบบนี้ครับผมอุ๊ยมีปุ่มแบบว่าปรับน้ำร้อนน้ำเย็นซะด้วยเดี๋ยวผมปรับเป็นน้ำเย็นอุ้ยหนาว <laughs> แม่กำลังอาบน้ำอุ่นอยู่ดีๆแต่เจ้าพวกนี้ก็ดูไม่ค่อยจะโกรธเท่าไหร่นะ ตีก๊อปท่าทางจะแม่นซะด้วยเอาหลุมย้ายไปตรงนี้ <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้มันลงอยู่แล้วแบบนี้สิหน้าหัวร้อนเอาละเรามาปิ้งไก่กันเถอะเราสามารถย้ายไม้อันนี้นี่ขึ้นด้านบนได้ด้วยงั้นเหรอหรือว่าจะต้องย้ายอะไรดีเอ่ยไว้ตรงนี้ปุ๊บขึ้นข้างบนออกทางขวาไม่ได้หรือว่าซูมไก่ซูมไฟไม่โอ้โหไฟแรงเกินซูมไฟได้ด้วยนี่มันกล่องรองเท้าใช่ไหมเอ่ยเปิดกล่องได้ไหมเอามาวางไว้ตรงนี้ปุ๊บอ๋อให้มันถือแบบว่าหนักๆไปเลยเฮ้ยแบบนี้ ไม่ไหวโอ้โหแรงไม่พอ มีขวดโค้กนะครับเราจะต้องเอามาเขย่าปั๊บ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 แล้วก็เอากระไปถืออ้าวเปิดปุ๊บพุ่งใส่หน้าแม่เป็นเกมที่ต้องใช้วิธีการคิดด้วยนะอ๋ออยากจะกินแอปเปิลแล้วก็มีอีกคนหนึ่งนี่แอบอยู่ด้านบนต้นไม้เนี่ยผมเอามาให้เจ้านี่กินได้ไหมหรือว่าให้เจ้านี่ฮึบไม่ใช่ครับผมยังไงดีเอ่ยลองซูมใหญ่ขึ้นแล้วก็โอ้โหแรงมาก อย่างกับทุเรียนหล่นใส่ ตอนนี้นี่อีกคนนึงหายไปไหนกันนะ เอาละเราจะเอาเจ้าหมาขึ้นไปแอบด้านบนด้วย ได้หรือเปล่าเอ่ย เฮ้ยหมาฉี่ใส่พุ่มไม้ ไม่เกิดอะไรขึ้น ลองซูมได้ไหมปึ๊บปึ๊บก็ไม่ได้ครับผม ตัดเชือกตรงนี้จึ๊บเฮ้ยจึ๊บจึ๊บไม่ได้ครับผม อะไรวะเนี่ย เฮ้ยซูมออก โอ้โหอุตส่าห์ซ่อนตัวปะโถเอ้ยตอนนี้นี่กำลังปิกนิกสวีทหวานแหววกันอีกแล้ว คราวนี้นี่น่าจะเกี่ยวกับก้อนเมฆหรือเปล่านะ หรือว่าจะเป็นตะกร้าอันนี้ เดี๋ยวก่อนฮึบขึ้นไปวางไว้ที่ด้านบน เอาเมฆออกปึ๊บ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 เฮ้ยฝนตก โอ้โหแย่จริงๆ โอ้โห กำลังสอบนะครับ แต่ว่าเจ้าคนนี้นี่แอบอ่านหนังสือ เราจะต้องบอกครูให้รับรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ มายังไงดีเอ่ย ซูมมานี่ปึ๊บปึ๊บซูมปากกาปึ๊บปึ๊บไม่ได้ครับผมเราจะต้องอุ๊ยหล่นเฮ้ยแกบังอาจโกงข้อสอบงั้นล่ะเขย่าจนหล่นเมื่อกี้นี้โอ้โหยิงธนูเราจะต้องยังไงเอ่ยปุ๊บไม่ใช่ครับผมเขย่าเป้า เฮ้ยเลื่อนออกโอ้โหอะไรเนี่ยมาขยับเป้าเพื่อเอาละตอนนี้นี่โอ้โหรอไฟแดงแต่ว่ามีแอ่งน้ำขังอยู่ริมทางเราจะต้องเอารถขับผ่านนะผมมึนได้ไหมเอ่ยอ๋อไม่ใช่ต้องให้เป็นไฟเขียวนี่สาดน้ำไปเลยโอ้โหขับแบบนี้นี่แย่จริงๆโอ้โห ตอนนี้นี่เจ้าแฟนตัวดีแอบไปอยู่ไหนเอ่ยเราจะต้องส่งสัญญาณให้รู้ว่าแอบอยู่ตรงนี้เขย่าครับผมปั๊บปั๊บแตกเฮ้ยบังอาจทำแจกันแตกอีกแล้วโดนด่าเพิ่มแน่นอนดำน้ำครับผมเราจะเอากบมาอุดตรงนี้เฮ้ยอยู่ในท่อหายใจไม่ออก <laughs> โอ้โหอันตรายเหลือเกินกำลังปีนข้ามครับผมเราจะทำการตัดเชือกไม่โอ้โหเรียบร้อยแม่ด่านนี้นี่ไม่ยากครับผมนี่กำลังทำอะไรอยู่เอ่ยมีแก้วอันนี้ทำหกใส่ตรงนี้ครับผมไม่ได้ลองซูมดูก่อนปึ๊บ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 ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นต้องเกี่ยวกับถ้วยนี้อย่างแน่นอนเฮ้ยอะไรเนี่ยดับไฟอ๋อมีให้กดดับไฟข้างล่างซะด้วยแม่กำลังอ่านหนังสือดีๆตกใจหมดเลยคราวนี้นี่ร้องเพลงได้เพราะจริงๆตัดสายกีตาร์ <laughs> เฮ้ยเสียลมปะโถเอ้ยโอ้โห โดนปลาบอลหิมะนี่เอาคืนไป โดนไปสิด่านพวกนี้นี่ไม่ค่อยจะยากเราจะเอาปลาแบบนี้ปึ๊บไม่ใช่ครับผมหรือยังไงดีเอาปลาขึ้นไปด้านบน หุยอ๋อกินปลาทุกตัวตัวใหญ่ขึ้นเอาละลากมันลงมาเฮ้ยเบ็ดหัก <laughs> โอ้โหต้องไปซื้อใหม่แพงแน่นอนคราวนี้นี่อ๋อเอาถังมาแอบด้านบนเปิดประตูโอ้โห น้ำหล่นใส่หัว ตอนนี้นะครับกำลังรอให้เครื่องซักผ้านี่ทำงานเสร็จสิ้น แต่ว่าก่อนอื่นเราจะทำการเติมผงซักฟอกเข้าไปนะครับ เยอะๆ ปั่นเข้าไปเลย โอ้โห เครื่องพัง <laughs> ฟองฟอดกันเลยทีเดียว มีชายคนหนึ่งกำลังนอนอาบแดด เราจะต้องทำยังไงดี ซูมพระอาทิตย์ หรือว่าซูมตรงนี้ไม่น่าจะเกิดอะไรขึ้น เอาละเดี๋ยวเราจะต้อง เฮ้ย โอ้ย เอาแว่นออก เฮ้ย แสบตาครับผม โอ้โห อะไรเนี่ย แดดมันจ้าเหลือเกิน เฮ้ย ตอนนี้นี่มีคนกำลังให้ของขวัญกับแฟนนะครับ แล้วอีกคู่หนึ่งนี่กำลังงอน ไม่เคยได้ของขวัญงั้นล่ะ เอาไปเลย นี่เลย <laughs> โดนต่อยปะโถเอ้ย กลายเป็นของอีกคนเฉยเลย ใบไม้ที่ร่วงหล่น กำลังกวาดแบบสบายใจเขย่าปั๊บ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 เอ้ย กวาดเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที หัวร้อนแล้วครับแบบนี้ โอ้โห เล่นชิงช้าครับผม ตัดเชือก เฮ้ย ร่วง <laughs> แม่ภาพเดิมๆ คราวนี้นี่คุณหมอกำลังจะฉีดยา เอามาฉีดคุณหมอแทนได้ไหม ไม่ได้ครับผม ยังไงดี ซูมเข็ม เฮ้ย ใหญ่มาก เป็นลมไปเลย <laughs> โอ้โห นอนแบบสบายใจ ซูมพัดลม ไม่ได้ครับผม เอาผ้าออกได้ไหม อุ้ย เอาผ้าห่มออก <laughs> อุ้ย หนาวเหลือเกิน โอเคนะครับผม สำหรับในตอนนี้นี่ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อน ใครที่อยากจะเล่นนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลย ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋นั่นเอง ในตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ